ครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่วัดแล้วก็เช่นเคยครับทุกวันอังคารครับรายการโหนหุ้นฮะ วันนี้เราจะมาคุยกับเรื่องตัว CBG ฮะว่าราคา CBG ที่ 75 74.5 เนี่ยฮะน่าเข้าหรือน่าข้ามแล้วก็สตอรี่ของมันคืออะไรทำไมช่วงนี้คนมาพูดเรื่องตรงนี้กันเยอะนะฮะก็ ยินดีต้อนรับผู้ร่วมรายการอีกท่านนะพี่นพครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับถ้างั้นเช่นเคยฮะเริ่มจากผมก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่าในแง่ fundamental ของตัวนี้ก่อนนะฮะ CBG เนี่ยที่ 74.5 ช่วงนี้คุณจะได้ยินหุ้นตัวนี้เยอะขึ้นเพราะว่ามันมีข่าวว่าบริษัทในเครือของเขาเนี่ยกำลังจะแผนที่จะออกธุรกิจ เบียร์ตัวใหม่ออกมาในตลาดฮะแล้วก็หมายมั่นปั้นมือว่าธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็คนก็เลยเริ่มมาคุยว่าเอ๊ะแล้ว CBG จะได้ประโยชน์ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าโครงสร้างรายได้ของ CBG ในคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยเป็นยังไงถ้าดูจากตัวเลขเอาตัวเลขนี้แล้วกัน 8,000 กว่าในช่วง 6 เดือนปี 2 เนี่ยครับเราอาจจะพูดได้ว่าโครงสร้างของเขาเนี่ย1ใน3เนี่ยคือเครื่องดื่มของเขาคือตัวคาราบาวเนี่ยฮะ เครื่องดื่มของเขาเนี่ยขายในตลาดในประเทศ1ใน3ขายตลาดนอกประเทศและอีก1ใน3เนี่ยเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็คือธุรกิจขนส่งสินค้าเนี่ยอาจจะมีที่เหลือก็เลยไปรับขนส่งสินค้าให้กับบริษัทอื่นๆโดยเฉพาะบริษัทในเครือด้วยนะฮะก็คือก้อนนี้ฮะก้อนสีน้ำเงินเนี่ย ซึ่งก้อนนี้ถือว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะฮะถ้าดูจากรูปนี้จะเห็นได้ว่าไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยรายได้อันนี้สูงถึง 1,400 ล้านเลยทีเดียวนะฮะแล้วธุรกิจเนี้ยเวลาเขา book ตัวรายได้ของเขาเนี่ยเขาจะ book รายได้เป็น ยอดขายสินค้าที่เขาไปรับมาเพื่อไปส่งให้กับร้านโชห่วยของเขาเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นยอดสินค้าที่เขารับมาเนี่ยส่วนใหญ่ 96% เป็นแอลกอฮอล์ครับก็จะเป็นสุราของบริษัทในเครือของคาราบาวนี่แหละ ซึ่งสมมุติว่าเขารับสุรามาสมมุติว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าสุราราคาเท่าไหร่นะแต่ถ้าสมมติราคา101เนี่ยฮะไปขายให้กับโชห่วย120แล้วโชห่วยไปขายต่อให้คอน sumer สมมติ150ใช่ไหมฮะเขาก็จะ book รายได้มาเป็น ตัว100แล้วก็พอไปส่งเสร็จปุ๊บไอตัวเนี่ยเขาก็หักค่าขนส่งค่านู่นนั่นไปอย่างเงี้ยแล้วก็หักต้นทุนที่เขาไปรับสุรามาเนี่ยฮะหักไปเป็น cost of goods sold ก็จะเหลือเป็น margin ของธุรกิจเนี้ยส่วนใหญ่จะอยู่ราวสัก 10% ตัว 10% ก็แปลว่าถ้ารับสุรามา100แล้วไปขายให้เขาเนี่ยก็จะขายแบบ110อย่างเงี้ยฮะก็จะได้กำไร10 บาทอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งธุรกิจเนี้ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่กำไรค่อนข้างดีนะ margin อาจจะไม่สูงเท่ากับธุรกิจแบบเครื่องดื่มแต่ก็ถือว่าไม่เลวแล้วก็จริงๆมันธุรกิจที่แบบมันไม่ต้องทำอะไรแล้วคือรถเนี่ยมันต้องไปส่งพวกคาราบาวอยู่แล้วนะฮะที่ว่างเนี่ยมันอาจจะเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการมีตรงนี้มา fill ด้วยเนี่ยมันก็ทำให้การใช้ระบบขนส่งเขาเนี่ยมัน efficient ขึ้นนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญ เบียร์ที่กำลังจะออกมาใหม่เนี่ยฮะคือกลุ่มคาราบาวเนี่ยเขาตัวคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยหุ้นที่มัน list เนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในการผลิตแต่ที่เขาจะได้ประโยชน์เนี่ยคือเขาจะไปขนส่งเบียร์อันเนี้ยให้กับช่องทางการจัดจำหน่ายของเบียร์อันนี้ของเขา ธุรกิจเบียร์เนี่ยฮะ ธุรกิจเบียร์ที่เขาจะออกเนี่ยฮะมีอยู่2แบรนด์ก็คือเบียร์ชื่อคาราบาวกับเบียร์ชื่อตะวันแดงจริงๆตอนแรกผมเตรียมเป็นรูปเบียร์ที่เขาจะออกมานะฮะแต่คิดในใจว่าเอ๊ะมันจะผิดกฎหมายหรือเปล่าก็เลยเอารูปออกนะฮะก็เลยเขียนเป็นชื่อมาแทนนะฮะแต่ถ้าท่านสนใจเนี่ยลอง search ใน Google ก็ได้เริ่มเห็นหลายๆหลายที่เริ่มมีขายแล้วก็เริ่มมีคนรีวิวมาแล้วฮะ ธุรกิจเบียร์เนี่ยตอนนี้สัดส่วนการตลาดในไทยเนี่ยก็จะแข่งกันอยู่ 2-3 เจ้าจริงๆก็เป็น2เจ้าใหญ่อะฮะก็คือกลุ่มสิงห์กับกลุ่มช้างกลุ่มสิงห์ก็จะมีแบรนด์ลีโอกับแบรนด์สิงห์ใช่ไหมฮะเป็น Market Share อันดับ1แล้วก็ตามมาด้วยกลุ่มช้างที่มีช้างกับตัวอาชาแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นตลาดแบบ Luxury หน่อยฮะเป็นพวกเบียร์นอกเอยพวกคราฟต์เบียร์เอยอะไรเงี้ยเอยเงี้ยฮะซึ่งเบียร์คาราบาวกับเบียร์ตะวันแดงเนี่ยเขามั่นใจว่าเบียร์ของเขาเนี่ยรสชาติโอเคราคาแข่งขันได้แล้วก็จะมาช่วยสู้กับน่าจะมาสู้กับเบียร์ที่เป็น ผมเข้าใจว่า target เขาก็น่าจะ target หลายตัวครับเพราะว่าเบียร์ที่เขาออกมาเนี่ยมันมีหลายรุ่นแต่ว่า ตลาดหลักที่เขาต้องการเนี่ยก็คือตลาด mass เนี่ยฮะก็ต้องมาแข่งกับลีโอกับช้างโดยตรง point คือธุรกิจเบียร์นี่นะฮะผมคิดว่าหนึ่งใน key success factor เนี่ยคือช่องทางการจัดจำหน่ายเบียร์คุณอร่อยแค่ไหนดีแค่ไหนถูกแค่ไหนนะแต่ถ้าไม่มีขายนะหาซื้อไม่ได้นะคนก็ไม่กินแล้วคนที่กินเบียร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เดินไปเซเว่นไปซื้อเบียร์ใช่ไหมฮะหรือไปร้านเหล้าแล้วก็ร้านนี้มีเบียร์อะไรกินบ้างก็สั่งเบียร์ร้านนั้นมาถ้าไม่มีเบียร์พวกคาราบาวตะวันแดงอยู่ในตลาดเนี่ยผมว่าโอกาสจะ ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีค่อนข้างสูงแต่ข้อดีของกรุ๊ปเนี่ยที่มีก็คือเขามีคาราบาวเนี่ยฮะที่มี channel ในการส่งสินค้าไปยังต่างประเทศไปยังเนี่ยไปตามต่างจังหวัดแล้วก็มี CJ เป็นธุรกิจซูเปอร์มาร์เก็ตในเครือเขาเนี่ยคอยจะขายสินค้าอันนี้ให้นะฮะเพราะฉะนั้น การที่ธุรกิจเบียร์คาราบาวกับตะวันแดงเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จเนี่ย CBG เนี่ยฐานะคนขนส่งสินค้าเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จไปด้วยฮะมันไม่มีทางที่ว่าเบียร์ประสบความสำเร็จแล้ว CBG จะไม่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้มันต้องไปด้วยกันเพราะว่าการช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยมันสำคัญไม่แพ้กับตัว product ของเขาเองนะฮะ ทีนี้ถามว่าธุรกิจนี้มันจะทำรายได้ได้มากน้อยขนาดไหนเมื่อกี้เล่าให้ฟังแล้วว่าเวลารายได้ที่เขารับรู้เนี่ยฮะคือเขาจะเอาราคาสินค้ามานี้แหละแล้วหักต้นทุนที่เขาซื้อมาเนี่ยก็รับสัดส่วนเป็นกำไรนะฮะผม คุยกับพี่นุชที่เขา cover CBG เขาบอกว่าเขาคุยผู้บริหารมาเหมือนกันนะเขาให้ไกด์มาเหมือนกันว่าเขาคาดหวังว่า ธุรกิจเนี้ยน่าจะมี margin อยู่สัก 3-6% แล้วก็ เดี๋ยว นอกจากเรื่องขนส่งสินค้าเนี่ยเขาผลิตขวดให้กับ เบียร์ยี่ห้อนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้กำไรอีกสัก 1-2 บาทต่อขวด แต่อันนี้อาจจะแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นไอตัวรายได้ในการขนส่งเนี่ยอาจจะเยอะกว่า ซึ่งถ้าเกิดเราประเมินคร่าวๆว่าบริษัทคาดหวัง Market Share 3-5% ตลาดทุกวันนี้เบียร์อยู่มาสัก 2-2.7 แสนล้านนะแล้วแต่คนประเมินนะฮะก็น่าจะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาอีกสักเอา conservative หน่อยก็ตีสักปีละ 6,000 ล้านแล้วกัน แล้วก็ margin ที่บอก 3-6%เนี่ยผมว่า margin ก็เอาสัก 4-5%แบบไม่ต้องเยอะมากนะฮะคำนวณกลับมาแล้วเนี่ยไอรายได้ตรงนี้คิดเป็นราวๆสัก 10%ก็ 200 กว่าล้านของ กำไรในปีหน้านะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น ถ้าเกิดเบียร์เนี่ยมันบูมได้มากกว่าที่เราเห็น เช่น Market Share เขาจาก 3-5%เนี่ยมันขึ้นไปเป็นแบบ 10%หรือ 15%ได้เนี่ยก็ทำให้รายได้ดีขึ้น และที่สำคัญตัว Margin เนี่ยที่เราใส่กันประมาณแบบ 4-5%เนี่ย ธุรกิจขนส่งเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะทำตอนนั้นนะฮะธุรกิจขนส่งเนี่ยตอนที่เขาเริ่มทำนี่ใหม่ๆเขา guide margin ต่ำเหมือนกัน margin แบบ 4-5% เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาทำ margin ได้มา 10% ซึ่งผมคิดว่าธุรกิจตัวใหม่เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะทำ margin ได้สูงกว่าคาดนะฮะเพราะฉะนั้น conservative เนี่ยก็ได้สัก 10%ของปีหน้า แต่ผมคิดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่น่าจะสูงกว่าตัวเลขที่เราใส่ไว้นะแล้วอาจจะต้องมานั่งปรับกันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวรอดู ตลาดเบียร์ตัวนี้น่าตอนนี้มันอยู่ในช่วง soft launch แล้วฮะ CJ บางสาขาเนี่ยเริ่มขายแล้ว แต่ว่าผมเข้าใจว่าเขาจะมีการเปิดตัวแบบ ยิ่งใหญ่แล้วก็จะเริ่ม marketing เต็มสูบเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีตั้งแต่ช่วงเดือนนี้เป็นต้นไปนะเพราะว่าเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยจะเป็นช่วง high season ของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะเป็นช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านคงจะได้ยิน story เกี่ยวกับเบียร์ตัวนี้เยอะขึ้น แล้วก็สุดท้ายแล้วตลาดเนี่ยจะกลับมาสนใจหุ้นคาราบาวมากขึ้น เพราะว่าเฮ้ย เบียร์นี้มันขายดีเกิดมันปังขึ้นมาจริงๆเนี่ยคนก็จะมาคิดว่าคาราบาวจะได้ประโยชน์มากน้อยขนาดไหน แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น sentiment ให้กับทั้งราคาหุ้นแล้วก็ตัวประมาณการกำไรของเรานะฮะ อันนั้นในแง่ พื้นฐาน เดี๋ยวให้พี่นพเล่าให้ฟังแง่กลยุทธ์
ครับผม
พี่นพมองไงฮะ
ก็คุณตุ๊ดมีสไลด์ไหม
นั่นเนี่ยเข้ามาแล้วฮะ
โอเค ได้ครับผมก็ถ้าเราพูดถึงเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยถ้าไม่พูดถึง OSP ก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็เลยอยากจะเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับว่าในแง่มุมต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกัน2ยี่ห้อนี้เนี่ยหรือว่าทั้ง CBG แล้วก็ OSP เนี่ย มีมุมไหนบ้างนะที่จะนำเสนอนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของส่วนแบ่งตลาดก็ต้องยอมรับว่าตัว OSP เนี่ยเขาเป็นส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งในเครื่องดื่มชูกำลังนะครับMarket Share ก็อยู่ประมาณสัก 46-47% นะครับถ้าเทียบกับคาราบาวเนี่ยก็อยู่ประมาณอันดับ2นะครับอยู่ที่ประมาณ 21-22% ในแง่ของ Market Cap นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ 74,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็อยู่ใน Set 50 ทั้งคู่ด้วยนะครับในแง่ของตัว growth นะครับถ้าเราดูในแง่ของ PE เนี่ยจะเห็นว่า PE ของตัว CBG เนี่ยจะเทรดสูงกว่าตัว OSP นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเทียบกับ growth ของเขาแล้วในช่วง 2 ปีข้างหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือว่ามีความเหมาะสมนะครับตัว PEG เนี่ยของตัว CBG เนี่ยอยู่ที่ไม่ถึง 1 เท่านะครับในขณะที่ OSP เนี่ยอยู่ที่ 1.69 เท่า นะครับในแง่ของ P book value ก็เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัว CBG เนี่ยจะเทรดที่สูงกว่า OSP ก็ตามเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ ROE แล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ใกล้เคียงกันนะครับในแง่ของ dividend yield เนี่ยตัว OSP จะมีข้อโดดเด่นกว่านะครับเพราะว่าโดยเฉลี่ยในช่วง 2 ปีข้างหน้าเนี่ย dividend yield เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 3.5% ไม่ต่ำกว่า 3% นะครับในขณะที่ตัว CBG เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 2% ต้นๆนะครับในช่วง 2 ปีข้างหน้าในแง่ของฐานะการเงินที่เราดูด้วย DE เนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับเพราะว่าตัว DE เนี่ยน้อยกว่า 1 เท่านะครับแล้วก็ในแง่ของคำแนะนำของเราเนี่ยเราก็แนะนำซื้อทั้ง 2 ตัวด้วยนะครับแล้วก็ upside เนี่ยก็อยู่พอๆกันนะประมาณ 30% บวกลบนะครับในแง่ของราคาหุ้นนะครับที่ ปีนี้เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลงมาตามตลาดแต่ว่าตัว CBG เนี่ยจะปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าปรับตัวลงมาถึง 22% ถ้าเทียบกับ OSP เนี่ยปรับตัวลงมา 12% ครับ ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยก็ เป็นราคาหุ้นนะครับตัว CBG เนี่ยคือเส้นสีเขียวนะครับในขณะที่ OSP เนี่ยคือเส้นสีเหลืองก็จะเห็นว่าราคาหุ้น CBG เนี่ยมันค่อนข้างเหวี่ยงตัวมากกว่า OSP นะครับอันนี้มันก็เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงนะครับเป็นโอกาสก็คือถ้าเกิดในช่วงที่ตลาด rebound ได้เนี่ยCBG เนี่ยน่าจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดตลาดมันเป็นช่วงที่มีความผันผวนสูงเนี่ย ตัว CBG ก็อาจจะมีความผันผวนตามภาวะตลาดมากกว่า OSP นะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยเมื่อกี้เห็นคุณฟลุ๊กก็พูดถึงว่าไอ้ตัวธุรกิจเบียร์เนี่ยก็ถือว่าเป็น new S curve ใหม่นะครับเพราะว่า เขาพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจแอลกอฮอล์ก็คือสุรานะครับจะเห็นว่าตอนที่ปี 2018 เนี่ยที่เริ่มมีการขนส่งรับจ้างบรรจุภัณฑ์เกี่ยวกับธุรกิจสุราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยยอดขายโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านบาทแต่ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าการเติบโตของยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับเฉลี่ยต่อปีเนี่ยอยู่ที่ 42% เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาจะรุกธุรกิจเบียร์เนี่ยก็เลยเป็นความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับว่าเขาน่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่ามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับแล้วก็สามารถใช้เครือข่ายขนส่งต่างๆไปกับพวกเครื่องดื่มชูกำลังของเขาได้นะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมอยากจะนำเสนอครับ
ครับพี่วัดครับในแง่ราคาหุ้นในแง่เทคนิคนี่ตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่
เทคนิคก็อย่างที่อันนี้อย่างที่คุณนพบอกนะฮะตลาดมันไอตัว ตัวราคาหุ้นเนี่ยปรับลงมาก็เกือบ new low ในรอบ 3 ปีนะครับแล้วก็น่าสนใจฮะแล้วก็ใน weekly chart ก็มีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่อยู่ในเขต overbought จนกระทั่งเข้าซื้อไม่ได้นะครับถ้าดูเป็นราย daily chart เนี่ย ผมก็มองวันนี้ตลาดน่าจะปรับตัวลงนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัว CBG บวกไปถึง 3% นะครับแต่ว่าลงมาก็มองแนวรับที่ 73 ถ้าหลุด 73 ก็ไม่ค่อยดีนะฮะหลุด 73 มา 70 แต่ว่ายังเป็นขาขึ้นนะครับแต่หลุด 70 นี่ก็คือเลิกนะครับก็คือไม่ใช่ขาขึ้นละนะครับเพราะนั้นแนวรับก็ประมาณ 73 หลุด 73 ก็มา 70 นะครับแต่หลุด 70 แล้วเนี่ยเวลาที่ดิดกลับขึ้นไปมันจะอาจจะไปชนแค่ 76 บาทนะครับแต่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยถ้าดูตามเทคนิคแล้วไม่น่าหลุด 73 นะครับแล้วก็น่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 78 ได้นะครับแล้วก็ pattern ดูต่างๆเนี่ยดูมันเป็นสัญญาณบวกหมดเลยนะครับสำหรับตัว CBG ครับ
ครับโอเคก็น่าจะครบถ้วนครับถ้างั้นได้เวลาโหวตกันครับว่าตัวนี้น่าเข้าหรือน่าข้ามครับ วันนี้เอกฉันท์อีกแล้วนะฮะน่าเข้าทั้ง3ท่านเลยครับทั้งในแง่พื้นฐานกลยุทธ์แล้วก็ทั้งเทคนิคนะครับผมกับพี่นพเนี่ยเห็นตรงกันว่าไอ้ธุรกิจเบียร์เนี่ยน่าจะเป็น new S curve อันใหม่ให้เขาได้แล้วก็ถ้าเกิดมีข่าวว่า market share ที่เราคุยกันว่าน่าจะสัก 3-5% เนี่ยเกิดมีข่าวว่าช่วงปีใหม่เนี่ยทำ market share ได้เยอะเกิน 5% ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ positive กับราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปเลยนะฮะแล้วพี่วิวัฒน์ก็บอกว่าถ้าหุ้นเนี่ยถ้าดูในแง่ week ในแง่ day เนี่ยเริ่มมีสัญญาณกลับตัวแล้วก็ไม่น่าจะหลุด 73 แต่ต้องเผื่อนิดหนึ่งถ้าเกิดตลาดมัน crash ลงมาเนี่ย 70 เป็นจุด cut นะฮะแล้วก็น่าจะค่อยๆปรับตัวฟื้นขึ้นไปต่อได้นะฮะทั้ง 3 ท่านเห็นเอกฉันท์หมดนะว่าตัวนี้น่าเข้าฮะราคานี้ 74.5 น่าสนใจฮะ ก็วันนี้น่าจะครบถ้วนครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ 8:15 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ